สวัสดีค่ะ
คุณค่าของแต่ละอย่าง
โรงเรียนบ้านกุดโง้งสิริราษฎร์บำรุง ยินดีต้อนรับทุกท่าน
อยู่ที่การให้ค่าของคน
เข้าสู่ห้องเรียนคุณภาพชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยมีนางสาวมาลินีมณีนิน
อย่างดอกไม้ข้างทางถนน
เป็นครูประจำชั้นค่ะ
หากมองจากคนที่ชอบก็ว่าสวย
1. ความเป็นระเบียบของห้องเรียน
ชีวิตของคุณก็ด้วย จะดูสดสวยเมื่อคนมองมา บางครั้งก็ดูไร้ค่า ถ้าที่เห็นนั้นไม่ควรค่า จึงเป็นคำถามมานานแสนนานว่าใครกันนะที่สวยงามเลิศ แต่สุดท้ายจงจำไว้เธอ คนเราทั้งหมดงามเลิศเท่ากัน
2. การสืบค้นข้อมูลและแหล่งเรียนรู้
บางคนนั้นก็สวยงามจากใจ
เจอไหมคุณ
บางคนใช้คำพูดให้สวยงาม
นี่ไงเจอแล้ว กดเข้าไปเลย
บางคนมีรูปร่างที่งดงาม สุดท้ายก็ต่างอยู่ที่ใครจะเข้าใจ เพราะชีวิตมันเป็นของเรา จงพาตัวเราไปในที่ที่คู่ควร
3. การตกแต่งห้องสะอาดเรียบร้อย
เข็มนาฬิกาไม่เคยหมุนทวน อย่าแปรปรวนกับคำพูดของคน เพราะสุดท้ายนานาประการไม่ได้เกิดมาแข่งขันเพื่อเป็นใหญ่ ความงามของมันก็ต่างกันออกไป อยู่ที่ใคร นั้นจะเต
4. บรรยากาศเหิมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้
บโต ในที่ของตน คุณค่าของแต่ละอย่างอยู่ที่การให้ค่าของคน อย่างดอกไม้ข้างทางถนน หากมองจากคนที่ชอบก็ว่าสวย ชีวิตของคุณก็ด้วย จะดูสดสวยเมื่อคนมองมา บางครั้งก็ดูไร้ค่า ถ้าที่เห็นนั้นไม่ควร
คำที่สามค่ะโรงเรียน คำที่สี่เรื่องราว
จึงเป็นคำถา ม มานานแสนนานว่าใครกันนะที่สวยงามเลิศ
นะคะ คำที่มีรอเป็นพยัญชนะ ต้นนะคะ ทั้งพยางค์แรกและพยางค์ที่
แต่สุดท้ายจงจำไว้เธอ
สองนะคะ
คนเราทั้งหมด
อ่านพร้อมกันค่ะ
งามเลิศเท่ากัน
รวดเร็วเขียนสีแดงนะรอเรือนะคะ
บางคนนั้นก็สวยงามจากใจ
รวดเร็ว
บางคนใช้คำพูดให้สวยงาม
นะคะ รวดเร็ว
บางคนมี รูปร่างที่งดงาม สุดท้ายก็ต่างอยู่ที่ใครจะเข้าใจ เพราะชีวิตมันเป็นของเราจงพาตัวเราไปในที่ที่คู่ควร
5. ป้ายนิเทศให้ความรู้ที่ทันต่อเหตุการณ์
เข็มนาฬิกา ไม่เคยหมุนทวน อย่าแปรปรวนกับคำพูดของคน เพราะสุดท้ายนานาประการไม่ได้เกิดมาแข่งขันเพื่อเป็นใหญ่ ความงามของมันก็ต่างกันออกไป
6. วัสดุอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องเรียน
อยู่ที่ใคร นั้นจะเติบโต ในที่ของตน คุณค่าของแต่ละอย่าง อยู่ที่การให้ค่าของคน อย่างดอกไม้ข้างทางถนน
เจอไหมคุณ นี่ไงเจอแล้ว
หากมองจากคนที่ชอบก็ว่าสวย
กดเข้าไปเลย
ชีวิตของคุณก็ด้วย จะดูสดสวยเมื่อคนมองมา
7. นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในห้องเรียน
บางครั้งก็ดูไร้ค่า ถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา จึงเป็นคำถามมานานแสนนาน ว่าใครกันนะที่สวยงามเลิ
8. นำเสนอผลงานเด่นของห้องเรียน
ศ แต่สุดท้ายจงจำไว้เธอ คนเราทั้งหมดงามเลิศเท่ากัน บางคนนั้นก็สวยงามจากใจ บางคนใช้คำพูดให้สวยงาม